สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่มีเพื่อนเราที่คนครีเอเตอร์นะคะมาบอกพูดบอกว่า เขาโปรไฟล์เขาติดเหลืองนะคะ แก้ยังไงเหรอ อันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้สอนใครนะ แต่จะบอกว่าที่โปรไฟล์ติดเหลืองก็เพราะว่า คลิปที่ลงไปอ่ะที่ทำลงไปในโพสต์ลงไปอ่ะเป็นคลิปที่มีเสียงเพลงซะเยอะนะคะ ติดเนื้อหาน้อยนะคะ ก็รีบลบออกซะนะคะ ถ้าเราไม่แก้ตรงนั้นนะคะ อีกหน่อยก็จะติดแดงนะคะ อันนี้พูดตามที่เคยทำมานะคะ เพราะว่าคลิปไหนที่เราใช้เสียงเพลงประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์อยู่ในคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะคะ หรือไม่ว่าเราจะไปโพสต์คลิปนั้นในสตอรี่นะคะ ก็ติดเหลืองได้ทั้งนั้นค่ะ ก็คือเนื้อหาน้อยแล้วก็ใช้เสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ตามที่เคยแก้มานะคะ แต่ถ้าเป็นฟังที่กูรูที่เขาพูด คนที่เขาสอนการแก้ไขปัญหาเรื่องติดเหลืองติดแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าติดแดงก็คือเหตุการณ์ที่รุนแรงนะคะ ไม่สามารถเผยแพร่ได้ทางโซเชียลนะคะ ส่วนติดเหลืองก็คือเนื้อหาน้อยนะคะ ใช้เพลงแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เพลงจะไปติดที่ลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าไม่รีบลบออกก็จะแก้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็บอกได้แค่นี้ละค่ะนะคะ ส่วนที่เหลือก็ให้ไปติดตามดูที่กูรูทุกท่านที่เขาออกมาถ่ายทอด แล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขเรื่องโปรไฟล์ติดเหลืองติดแดงนะคะ เพราะถ้าเรายังคิดที่จะเปิดโหมดมืออาชีพหรือหาเงินสร้างรายได้กับการทำคลิปลงโซเชียลกับ Facebook อยู่ เราก็ควรจะปฏิบัติตามกฎกติกาของเขาอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะลงเพลงแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเพลงทุกเพลงมีลิขสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะแก้ไม่หายนะคะ อันนี้ฝากเพื่อนๆนะคะ ไปสำรวจดูที่คลิปของตัวเอง ถ้ามีคลิปไหนมีเสียงเพลงนะคะ ก็ขอให้รีบลบออก ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ถ้าตอนนี้ Facebook เขาเคร่งครัดเรื่องการใช้เสียงเพลงลิขสิทธิ์อยู่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆประสบแต่ความโชคดีแล้วก็เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิป บ๊ายบายนะคะ